สวัสดีครับวันนี้มาเจออีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันธุ์หายากนะครับวันนี้ก็วันว่างๆนะครับหลังจากท้ายคาบแล้วเด็กเขาว่างกันนะครับก็ วันนี้นะครับจะ พาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับความคิดของเด็กนะครับกับคำถามที่กำลังโด่งดังมากนะครับในโซเชียลนะครับกับ แต่งก่อนอยู่กับอยู่ก่อนแต่ง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะครับ ว่าเด็กวัยรุ่นนะครับ
มันยอดมาก
จะมีความคิดเห็นยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามครูนอกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปรับ ฟังความคิดเห็นของเด็กกันนะไปครับ มาข้าว
ค่ะ
ครูถามหน่อย หันหน้าไปก่อน อันนี้ถามนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
ค่ะ
อยากแสดงอยากให้ เธอมีความคิดเห็นยังไงระหว่าง แต่งก่อนอยู่นะกับอยู่ก่อนแต่ง
โอ้โห อยู่ก่อนแต่งค่ะ
อยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
เพราะเราจะได้รู้นิสัยเขาด้วยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
อ๋ออันนี้คือความคิดของเธอ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู อันนี้ถามนะเอาคนแรกก่อน
ใคร
ไอ้เหมย
อะไรคะ
ครูถามหน่อย
ถามว่า
มีแฟนหรือยังเอาความจริงนะ
มีแล้วค่ะ
มีละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คนที่ไหน
มันยอดมาก
คนแถวนี้แหละค่ะ
คนแถวนี้ใครไอ้เพชรเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ครูถามนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ครูถามว่าเป็นคำถามที่ยอดฮิตเลย ใน TikTok เขาถามว่า ให้เลือกนะอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่เธอจะเลือกอันไหน
เอออยู่ก่อนแต่งค่ะ
เพราะอะไรเธอต้องอยู่ก่อนแต่ง
เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันเราจะได้รู้ใจกันก่อนค่ะ แล้วพอเราอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วมีอาชีพมั่นคงก่อนแล้วเราค่อยไปแต่งงานกันค่ะ
อ๋ออันนี้ความคิดของเธอ เนี่ยต้องถามตัวแม่เนี่ยเนตร เดี๋ยวเอาใกล้ๆเลยเนตรเนี่ย
หนูไม่มีแฟน
ครูไม่ได้ถามมีแฟนครูถามว่าระหว่างอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่เธอเลือกอันไหน
อยู่ก่อนแต่ง
เพราะอะไร
เราจะได้ปรับความเข้าใจกันก่อนอยู่ค่ะ
เหรอ ไอ
ครูคะลายาก็ได้ค่ะ
เพชร
ครับ
ครูถามไปดิ
ครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
ครูถามว่าอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่เธอเลือกอันไหน
อะไรนะครับ
อยู่ก่อนแต่ง อยู่ด้วยกันแล้วค่อยแต่งเงี้ยศึกษาไปก่อนกับแต่งก่อนอยู่คือแต่งงานแล้วค่อยมาอยู่ มา อยู่ด้วยกันเงี้ยเธอเลือกอันไหน
อยู่ก่อนแต่งครับ
อยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
เพราะว่าจะรู้นิสัยกันครับ
เดี๋ยวลองเราไปถามม.3 ดู อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไรครับ
เต้ยครูถามหนึ่งเรื่อง
ครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
ครูถามนะ ว่า ให้เลือกนะ อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่เธอเอาไหน
อยู่ก่อนแต่งครับ
อยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
เพราะ ดู นิสัยไปก่อนครับ
ดูนิสัยไปก่อน
นิสัยกันไปก่อน
ถ้าไม่ดีก็เลิก
ครับ
ถ้าแต่งก่อนอยู่อะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ชอบ
นี่ต้องถามมือโปรไอ้ดอม ครูถาม อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ เลือกอันไหน
อยู่ก่อนแต่งครับ
อยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
ดูนิสัยแล้วก็แบบถ้าจะแต่งจริงก็ต้องช่วยกันทำงานหาเงินครับ
ไอเอ็มเนี่ยเอ็ม ครูถามว่าเนี่ยนะครับอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่เนี่ยจะเลือกอันไหน
แต่งก่อนอยู่ครับ
แต่งก่อนอยู่เพราะอะไร
อยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
เพราะตามเพื่อนแล้ว
What the fuck? อันนี้ทำอะไรเนี่ย เขาเพาะทำอะไรเนี่ย ที่ล้อมไว้เนี่ย
เก็บฟางครับ อันนี้ครับทำปุ๋ยครับ
อ๋อ พจน์ครูถามว่ามีแฟนหรือยัง
ยังครับ
จริงอะ
ครับไม่มีใครเอานะ
นะ ไม่มีใครเอาสุพจน์ครูถามนะ มีอยู่ให้เลือกอยู่สองอย่าง อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ เลือกอันไหน
อยู่ก่อนแต่งครับ
เนี่ยอยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
ไม่ได้หรอกเสริมเข้าไป
ฮะหรือว่าเพราะอะไรอยู่ก่อนแต่งเพราะอะไร
เอาดิ เอาดี เพราะอะไร
เออ
ยังไม่มีตังค์ก็บอกเข้าไป
ไม่มีตังค์
ตังค์ก็ไหนสอด
บอกท่านผู้ชมด้วยเธอ ไอคนไทยหรือต่างชาติ ต่างชาติ ฮะ
ต่างชาติไม่เหรอ
แอฟริกาไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ
ฮะ
ที่กับไดกิวอยู่
เออ โอเคขอบคุณครับ เนี่ยมาเนี่ยเรียกมาดิไอ้เนี่ยผู้หญิง มาดิก่อนมาดิก่อน ครูเรียกบอกว่าครูเรียกมาดิก่อน
ลองหาคุณดู อยู่ก่อนเซิงเลย
อันนี้คือคนที่สวยที่สุดนะครับ ประจำโรงเรียนอุดมทรัพย์นะครับ ไม่มีใครสวยเท่านี่ละ ฟังครูถามนะ มีแฟนหรือยัง เอาความจริง
ยังค่ะ
จริง มานี่ก่อนครูถาม
ไม่มีค่ะ
ครูถามว่าให้เลือกนะ อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ เธอจะเลือกอันไหน
อยู่ก่อนแล้วค่อยแต่ง
อยู่ก่อนแล้วค่อยแต่ง ทำเพราะอะไร
เพราะว่าถ้ามีแบบเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเราก็จะได้แบบ เขาไม่ดีเราก็เลิกถอยออกมาค่ะ
อ๋อถ้าเธอว่าเธอแน่ใจคนเนี้ยคือพ่อของลูกเนี้ย เธอ จะแต่งไว้อะ
ก็ต้องดูไปก่อน
ต้องดูไปก่อน โอเคขอบคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับข้างล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยว EP หน้า ไปดูนะครับว่าผมจะถ่ายอะไรต่อนะครับวันนี้ลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ไปก็